สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พ้อกับช่องน้องแทนคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้พาลูกชายกับพ่อมาย่างตลาดปากช่องพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกของพ่อน้องแทนหรือว่าแนวใดเนาะ หามเอ้ย ทุญาป้าลุงนะแม่ โอ้ย หันหน้ามา โอ้ คันแนวนั้นน่ะบ่ได้ อันนั้นแหละ คันแนวนี้นะ พาลูกชายมาย่างตลาดพี่น้องเอ้ย ครั้งแรก โดนๆ เทื่อพี่น้องเอ้ย พ่อน้องแทนน่ะสงสัยเบิดปี ปีละเทื่อก็จักได้หรือบ่ได้ ไปย่างย่างย่าง เฮ้ย สิถอดไว้อยู่รถก็บ่ถอดได้ หมวกกันน็อก จักเพิ่นสิใส่เข้ามาหยัง เอาปิ้งหูหมูบ่
โอ้ย โอ้ย เขาเจ้าสิเอา
เจ้าของไปทางใดแล้วเนาะ นี่เนาะ
ฮะ อ้าว ลูกชิ้นก็บ่กิน
ได้ของเล่นพี่น้องเอ้ย เอานะแม่
ว่าแกงแหละ
มาหำสิเอาหยังลูก
อันนี้กล่องเท่าไหร่
10,000 ลูก เออ น่าจะ 8,000
ลูกบ่กินนะ เจ้าสิกินบ่
ตัวใหญ่ก็ได้
คือบ่เอาพวกเป็นช็อกโกแลตนะ ซื้อเงาะก่อนพี่น้องเอ้ย โลละ 25,000 หรือโล 15 15 หรือ 25
รวมกันได้บ่ เอาจะส่ง
ว่าถ้าสิเอาเงาะนะ เอาเงาะอย่างเดียวเฮ้ย แถมนำเด้อเจ้
ไม่ใช่บอกยังน้ำลายของข้า
<laughs>
เอา
เอาปิ้งหมู มีแต่ร้านเสริมสวยพี่น้อง ร้านเสริมสวย ได้ของเล่นพี่น้องเอ้ย เอ้ย คักและแนวนี้นะ เสื้อผ้าปีพี่น้องเอ้ย เท่าใด แกและลูกมันสิเหี่ย
โอเคอยู่เรือนแล้ว
เมื่อแกอยู่เฮือนลูกขี่รถไป ใส่ธงเจ้านะเฮ้ย โอ้ยเนาะ ไปทางใดก็ห่วง <coughs> ห่วงแต่ของเล่นนี่ ตายโลดบาดนี้
แหน่
พาลูกชายกับพ่อเข้ามาในเมืองพี่น้องเอ้ย เสื่องไว้ลูกมันนะ <laughs> ได้อิหยังเขาเอิ้นอิหยังนะเฮ้ยนั่นน่ะ อิหยังอันน่ะมือจ้ะนะ กลับมือ <coughs> โอ้ย
ไปเมื่อ
ไป พากันมาแล้วพี่น้องเอ้ย เกือบพ่อน้องแทนพารถล่มพี่น้องเอ้ย แดดส่องเนาะพี่น้องเอ้ย อยากขาวๆหน่อยจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ว่าทางมันเมื่อแต่มันตะเวนส่องนะ เกือบพ่อน้องแทนพารถล่มเจียดินทรายพี่น้องเอ้ย เจียทรายเจียบัว ใช่ได้ของเล่นบ่เอาหยังเลย แดดแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยแทบบ่ได้ใส่หมวกบ่ได้ใส่หยัง เหาะเนื้ออะไรนะพี่น้องเอ้ย
บ่ได
ได้เป็ด้เมื่อกินหรือว่าอิหยังนั่นน่ะ
มาเรียก
จักโต
สาม
เป็ดผู้เป็ดแม่น่ะ
เออ
ก็
เออ
เป็ดผู้พูดนะ
มันเก่งไหนไก่อ้ายนะ
หาใช้เป็ดผูจ้ะนะแพท
ไม่ใช่เป็นแหม่จับมา
บ่เฮ้ยหาใช้เป็ดผูจ้ะนะเฮ้ย
เปิดอ่ะ
หาใช้มันเบิดแล้วหาใช้เป็ดผูจ้ะนั่น
เหลือตัวเดียวนี่
อันน่ะเป็ดแม่อีพ่อมาให้แล้วค่อยเปลี่ยนเอา
ไหนอ่ะ
โอ้ยยังเฮิงแล้วเป็ดแม่ตัวเดียวนะยังสิเอาบ่ โอ้ยจอมันก็บ่ตายดอกไปเมื่อลงเมื่อ สิมาเวาะมาแวะหยังอีก
ไปยุบแท่นก่อนมา
เอา เอาสิ่งซ่อมไก่มาไป
เอากระลับมือนี่
ได้สินงัวมาพี่น้อง
มากูจะใส่มึงเนี่ย
โอ้สินงัวเผาเห็ดอะไรกินเด้
เบิ่งกูใส่นายใหญ่ก็มึง
สงสัยหญ้าแทกพี่น้องเอ้ย
จับไก่ด้วย
โอ้ย จูดกระสอบกระสอบมันก็อันนั้นแต่ว่าเฮ้ยเจ้าก็สร้างให้มันบ่ตายเป็ดนั่น
นี่ก็สอบแม่กูดอกวะ
โอ้ยก็กระสอบแม่เจ้าหะแหละ
กระสอบแม่มึงอะแล้ว มาตีกระถอน
น้องแทนได้ของเล่นใหม่พี่น้องเอ้ยหลังจากมาแต่นะ
เอ้า มึงก็เอาออกได้อีกนายใหญ่
เอาก็เป็นยังมันเสียออกบ่ได้ก็คอมันเอาออกได้อยู่แล้ว
เบิ่งที่ใส่ให้ใหม่เนี่ย มาที่ใส่ให้บังคับนี่นะ นี่เป็นไกล เอา
เอาไปเนี่ย
ป้าปืน
เอายัง
มึงทำไปบุญมันนะบ่
ถ่ายคลิปก่อนให้มันพอ โอ้ยใช่แล้วเสียเอาออกก็ได้บัดนี้กระแจมันมีอยู่บ่บัดนี้
เว้ยดึงออกแล้วนะ เอาจับ
โอ้ยกระเจห้องผมกด เดี๋ยวกูบ่ใส่ก็รับกูบ่ลิ้นใส่มือกูลิ้น
โอ้ย มันนั่น กุญแจมือกูเดี๋ยวออกง่ายๆหนึ่ง เล็กตะปูน้อยงัดออกกูเหลียว
เห็นบ่
ถาม กูนี่
น้องต้นได้เป็ด เมื่อเลี้ยงพี่น้องเอ้ยหลังจากมาแต่ในเมืองเนาะพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังหลายพี่น้องขึ้นไปก็
ไปยังในเมืองอ่ะ
ไปเล่น
ไม่ใช่ของฝากนะ
พา ผ่านพ่อซองพ่อลูกเขาพาไปเบิ่งตลาดเขาบ่เคยเห็นตลาด
โอ้ยกูเดี๋ยวมันสีแห้งกูเดี๋ยวมันยิงไก่ที่นั่งตุกติก กูเต็งมาหน่อยบ่เดี๋ยวนี้
เก่งได้ไก่ตัวนะครับ
ไก่น้ำเฮานะ
น้องต้นได้เป็ดเมื่อเลี้ยง
โตตัวมา
บักคำเข้านะ
โอ้ย
บ่เก่งกระยามันได้ เอาโหลดอ้ายนะเอาหัวเอา
อันนี้ซีนยาแท็กพี่น้องเอ้ยเพิ่นโทรให้เมื่อเอาแล้วบ่ได้เมื่อเอา
เอาไปเห็ดมื้อน่ะสูงๆใหญ่ๆนี่บ่ได้พอ10 นาที
ให้พ่อน้องแทนเมื่อเอาพ่อน้องแทนก็เลยบ่ได้เมื่อจ้ะ
สอง
แม่น
สองโตยังบ่อายยังบ่เปลี่ยนได้เดี๋ยวนี้นะเอาหยอกซื้อ
เออนี่น่ะนี่
เป็ดตัวผู้ไผ
เป็ดผูเข้าเปอร์เซ็นต์
อันนั้นบ่เป็ดแม่จ้ะน่ะ
เออ
โอ้ยซ้ำกันเลยสู้
มันรถไม่รถเขาอ่ะนะ รถเขารถไอ้กอนรถไอ้กอน
โอ้ยืมแม่ที่เปิดเบานะแจ
มันรถเราเองรถไอ้กอน
รถข่อยเองนี่แหละสื่อพอแห้งเลย11
คอยให้15ให้กำไรต่างหาพัน
บ่
บ่เอาบ่
เอาหน่อยไหม
บ่
เอาหน่อยไหม
เดี๋ยวนี้มีเท่าไหร่นะเดี๋ยวนี้มี20,000
จะซื้อมันเล่าบอกไอ้ทอน
เว้าเล่นพี่น้องเอ้ยรถของตาพอแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินซื้อดอกเงินสิซื้อกินยังบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้มีอยู่ 20,000 บ่มีก็ยืมมาให้แป้ก่อนนะ เดี๋ยว15,000กีบ
กระทั่งอาจสิให้ตึกภาพตัวเองไปหาหมอยังบ่มีสิเข้าน้ำเกลือยัง
ไหวบ่ยืม ให้แปด
หมอเพชรหมอ
เปอร์เซ็นต์ไปอีก 100 ไปเลย
ว่าได้ยังบ่ฮู้ซ้ำนี่พี่น้องเอ้ยตัวเองก็ดอแดดๆอยู่ จะสิแนวใดพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยว
ลาเลยเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดรับชมช่องน้องแทนพี่น้อง
จะซ่อมตัวใหญ่แท้นี่
ฝากไลค์ฝากแชร์ช่องน้องแทนเนาะ
ตัวใหญ่ใช้ซองโล8 สำคัญไป